ที่แรกในไทย เอาใจคนรักสัตว์ที่มาแล้วจะได้ทำอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ เพราะปีนี้ Studio I Am เป็น partner หลักกับงาน Pet Expo Championship สองพันยี่สิบห้า มาในธีมพิเศษ
Perfect Night
ชวนคนรักสัตว์มานั่งดูหนังกับสัตว์เลี้ยง ถ่ายภาพกับน้องหมาน้องแมว ในบรรยากาศดูหนังแบบครอบครัว บนโซฟาสุดน่ารัก พร้อมฉากเซอร์ไพรส์สุดอลังการ ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนในไทย งานใหญ่ขนาดนี้เรื่องอะไรเราจะไปกักจัดหนักจัดเต็ม พิเศษเฉพาะคนรักสัตว์เท่านั้น ให้ทุกคนที่มาร่วมงานได้แวะมาบันทึกความทรงจำดีๆกับสัตว์เลี้ยงด้วยกันกับเรา ที่สำคัญงานนี้ ฟรี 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 โดยบูธเรามีให้บริการทั้งหมด สอง จุด จุดที่ หนึ่ง Pop Up Pet Studio ที่จัดเต็มกับธีมและ prop สุดอลัง ถ่ายด้วยช่างภาพมืออาชีพ พร้อมใส่กรอบแบบพรีเมียม รับกลับบ้านได้เลย และสามารถ custom design ใส่ชื่อ วันเกิด และเปลี่ยนสีฉากได้มากกว่า สามสิบ สี จัดไฟอลังการ สวยจึ้งเวอร์เพียงแค่มาลงทะเบียนที่หน้างาน ก็มาถ่ายฟรีได้เลยนะ จุดที่ สอง ตู้ petphotobooth ตู้ถ่ายสติกเกอร์สำหรับสัตว์เลี้ยง ที่ขน template ลวดลาย limited สำหรับงานนี้โดยเฉพาะจะแชะไหนก็น่ารัก ที่สำคัญคือ ฟรี แค่มารับคูปองที่หน้างานเท่านั้น นอกจากนี้เรายังแจกส่วนลด หนึ่งพัน บาทสำหรับถ่ายที่สตูดิโอหลักลาดพร้าวให้กับท่านที่มาใช้บริการ และใครที่ซื้อครบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ได้รับสิทธิพิเศษลุ้นจับ lucky draw รวมมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท อย่าลืมนะ ทุกใบเสร็จมีรางวัล รีบมาเจอกันที่ฮอแปดบูธ ซี สามห้าสอง และ ซี สามห้าสาม ในงาน Pet Expo Championship สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่วันนี้ถึง สาม สิงหาคมนี้เท่านั้น